สวัสดีครับผม มื่อนี้ก็ออกหาเลาะอีกแล้วครับผม ยังท่านได้กลับไปสู่งานอยู่เด้อครับ ตอนเย็นๆนู่นจะกลับครับผม มื่อนี้ประมาณ มื่อนี้วันที่ เท่าไรไม่รู้ครับวันวันอาทิตย์ครับผม วันจันทร์นู่นแหละครับจะกลับไปสู่งานคือเก่ามื่อนี้ก็เลยออกมาหาเลาะ ตีผึ่งคือเก่าครับผมกับลูกชายอยู่ป่าอะไรบุ้งนี่
มามะขามเทศ
ป่ามะขามเทศครับผม มาเปิดตัวอยู่ป่าพี่แหละครับ เขามานี่ก็เจอแล้วครับผม เจอรังน้อยๆอยู่รังหนึ่งครับอยู่ในป่าขามเทศ ที่ใจพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผม อยู่ต่ำๆเลยครับ มองบดีบ่เห็นเลยได้ครับนี่ โอ้โห นี่แหละครับ อุ้ยลูกมันแตกแล้วอย่าฟัน
ตอนมันแวกเข้าไปแล้วนะ
แตกยวบยวบแล้วครับผม
จุดเลยจุดเอ้าพ่อถุงดำเรา
ทุ่งลำอยู่มอไซค์ดิ จะมาไป
ว่าใครไม่ใช่ได้
เออเอาทูบมาดอกหนึ่งแล้วก็ เอาที่ตัด เอาตะแกมาครับพอ รอสักครู่ครับผม ไม่ได้เข้ามาสักที่ครับตรงนี้จะมีน้ำไหมครับแต่ผมไปดูหมู่บ้านแถว เลาะเลาะปลาโล่งไฟฟ้า น้ำเต็มเปี้ยคือเก่าครับผม น้ำสวยด้วย รอสักครู่ครับผม สวยไหมลูก
สวยเลย เหลือง
โอ้โหรังสวยด้วย โอเค พลังลมแรงมาก
เพราะหนูเข้าไปไม่ได้มันกิ่งใหญ่เนี่ย
นั่นแหละมุดเข้าไปข้างใต้ แล้วก็ไปโผล่ข้างใน
เดี๋ยวหนึ่ง
อือ
เดี๋ยวเราก่อน ไว้ก่อนลงไว้ก่อน
พอแล้วลูก มันหดแล้วมาพอจับไป
มันจะแวกทางลงมาตัดกิ่งนี้ก็แวกได้ละ โอ้
หลังไม่ใหญ่ครับผมแต่สวย
โอ้ย โอ้ยกิ่งมันแทง
หลังเล็กๆแต่ดูน้ำน่าจะเต็มครับ ลูกชายกำลังตัดครับผม รอสักครู่ เออนั่นแหละ
เดี๋ยวรอรับ
ดึงลงมาเลยตัดอีก
เอาก่อน
ดึงมาอีกก็ตัดเออนั่นแหละโอ้โหถอดกลาง
มีอยู่นิดหนึ่ง
โอ้โหน้ำเต็มเปี้ยเลย
ไม่ออกสิ
นี่ น้ำสวยด้วย น้ำยังสวยเลยครับ อือ เต็มทุกรูเลย สวยงามมากครับผม อืมสวยสวยสวยเจออย่างนี้สักสิบลังนี่ สบายเลยเราวันนี้ ไปต่อครับผม
ที่จับก่อนสิโอเค หลังเท่ากันดิ
มาแล้วครับเจออีกแล้วครับผม พาลูกเดินป่าลำเนาไพร เดินมาตรงนี้ครับผม เจออีกแล้วครับหนึ่งรังแต่อยู่ในหนามนะ ทางนี้ น่าจะสวยๆอยู่หรอกครับ นี่เลยครับแอบอยู่ในพุ่มนี่ สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับผมรังใหญ่ด้วย ต้องมี เยอะแน่ๆป่าป่าเนี่ย หาดูดีๆเพราะว่ามันรก รอสักครู่ครับผมเดี๋ยวมาชมกันตอนเอาออกมา วันนี้นะน้ำน่าจะพอครับผม แต่รังสวยดี อยู่ในน้ำครับโอ้ย ออกมาแล้วครับผม สวยๆคือกันเดะ น้ำอะไรก็ไม่รู้โอ้ อยู่ในน้ำอีกแล้วครับผม อืม ออกมาแล้วจ้าโอ้ยนี่น้ำนิดเดียวโอ้พอได้พอได้ น้ำพอได้หวานครับผม น้ำมีน้ำมี สวยๆเลย พอได้พอได้ อืมน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ นี่โอ้น้ำพอได้หวานครับผม สวยอยู่รังก็สวยครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับไปต่อครับผม เดินมานี่เจออีกแล้วครับผม ลูกชายเจออีกแล้วครับรังโคตรใหญ่เลยรังเนี้ยอยู่ติดติดกันเลยครับ แต่ว่าอยู่ในหนาม จะเอายังไงดีครับผม หย่อนตะสะเลย เอ๊ะจะเอายังไงเนาะบัดนี้ หนามอีหยังดอกครับนี่ครับรังหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่ภูมินั่น นี่เดินมานี่ ใกล้ๆกันมาถึงสิบเมตรครับ ประมาณสิบเมตรนี่แหละ นี่ครับเห็นไหมครับอยู่กลางจอเลย รอสักครู่ครับผม
ถ่ายหรือเขาอยู่ไกลขนาดนั้น
นี่ครับผม รังไม่ค่อยสวยครับรังนี้แก่ๆแต่มีตัวอ่อนอยู่ครับ แต่มีน้ำอยู่ปะปลายครับผมพอได้หวานสักคำสองคำอยู่ครับผม แต่ก็ต้องเอาครับเข้ามาแล้วครับผม รอสักครู่ครับ ออกมาแล้วครับผม เขย่าเลยลูก น่า สวยอยู่หลัง <laughs>
อืมจ้ะ มันจะน้ำฝั่งเดียว
มีน้ำฝั่งเดียว โอเคฝั่งเดียวก็เอาไปต่อครับผม
ที่ลึกน่ะ
นี่ครับขี่รถมาก็เจออยู่ในพุ่ม บักถั่วแปบนี่ครับผม เจออีกแล้วหนึ่งรังครับลูกชายกำลังจะเอา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีครับอยู่อย่างนี้ ดูดู เห็นไหมครับ ผมยังมองไม่เห็นเลย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อโอ้ยรังสวยด้วยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้นี่ป่ะเดี๋ยวไปตัดถั่วเขา
ไม่เป็นไร
เออตัดตรงที่มันตายแล้วน่ะ
โอ้โหมีกิ่งแซมด้วย
โอ้เออกิ่งใหญ่อย่าไปตัดนะ ดึงออกเอา
บ้านเนี่ยกิ่งแซมมันอยู่พึ่ง
เป่าเป่าผู้เป่าเป่าควันใช่
พึ่งอยู่ตะคอนใหญ่เอ้า
เออ เหรอ
เออเนี่ยมันอยู่คอนเนี่ยเห็นไหมมันฝังนี่
เขารู้เลยว่าโอ้พวกนี้มาตัดกิ่งแปบกูพวกหาผึ้ง
ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรดอก
สวยด้วยครับ
มันจะตายเนี่ยมันไม่ตายง่ายหรอก
สวยๆงามๆโอ้รังสวยป่ะ ถ่ายไปใกล้ๆให้พี่น้องดูดิ อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่อย่างนี้ครับผม อีกสักครู่ครับผม หันมาดูที่ไอ้น้ำมี โอ้มีน้ำอยู่ครับ น้ำพอได้หวานเหมือนเดิมโอ้เป็น อยู่ได้จังไดบาลังแบบนี้ ครับผมสวยๆครับ เขย่าเลย นี่ โอ้ ไม่ ไม่น่าจะอยู่หลังแบบนี้เนาะยังอยู่เฉย ดูครับ แม่มันยางหลาย เออเฮ็ดอยู่นี่คือเก่าเด้อ เอาง่ายดี ไปกันต่อครับผม ดูครับรังผึ้งจิ๋ว ติดกันเลยครับน้อยคักโพดรังนี้ นี่ครับผมเดินมานี่ก็เจออีกหนึ่งรังครับ อยู่ในกอไม้ไผ่หรือว่ากอลวกครับผม นั่นครับอยู่สูงสูงจักหน่อยครับ เดี๋ยวขึ้นโพ้นมองนี่ แล้วก็เหยียบเอานู่น รอสักครู่ครับผม
โดนละ พึ่ง เย้
ลูกชายกำลังจะเอาครับผม
โอ้ยน้ำ
หืม
เต็มเบี้ย
แถวนี้มีน้ำ
โอ้ยมองเห็นไม่ค่อยเท่าไหร่ มองไกลๆไปแล้ว ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ เอายัง
เอาเลยจ้า ลงมาแล้วจ้าสวยๆเลย โอ้สวยๆไม่ต้องใส่ไม่ต้องปิดตัดซะดูนะอันตราย อื อืม โอ้ยลูกอย่าใส่โอเค โดนขี้เถ้า
ถูกบอก
อืม ให้รังมันดูสิ โอ้มีน้ำ น้ำปิดตาอยู่ครับรังนี้สวยอยู่ โอ้ยน้ำพอได้หวานแต่รัง <laughs> รังไม่มี
เอาลังไว้ให้เขา
เออเอาคืนรังคืนรังครับผมรังนี้คืนรังแน่นอนเอาแต่น้ำอย่างเดียวครับ ตัดเลยลูก
ลังออก
เอารังออก เขย่าตันทางตัวเอง
ไม่เป็นไร ไก่
กรรไกรกรีดกรีด รังไม่สวย แต่มีน้ำครับผม โอเค ไปกันต่อครับผม ครับผมมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้หาลังครับผม หวานหวานคือเก่าครับผม กำลังบ่ค่อยงามปานใดครับแต่พอมีน้ำหวานพอได้ให้พ่อแม่พี่น้องกินอยู่ครับผม ลังจิ๋วๆสวยๆได้หาลังครับผมน้ำก็บ่ค่อยหลายครับ แต่ว่าพอได้หวานครับผมปิดตาแน่บ่ปิดตาแน่ แต่ลังนี่สวยงามมากครับผม ลังจิ๋วๆหวานๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิ อยู่ชัยภูมิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อครับผมมื้อแลงก็สิเดินทาง กลับเข้าไปสู่งานต่อครับผมที่ นั่นแหละดอนตูมนครปฐมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดชอบ หาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คิดถึงคนต้นทางนำในเด้อครับผม ตอนนี้ขาดคนติดตามหลายครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากบอกพี่บอกน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ